จะเป็นสีอะไรเนาะมาแล้วมาแล้วเฮ้ย ผิดคาด
เออสีโอ้หลายสีมาก
หลากสี
สีเหลือง
มีทุกสีเลย
เออ
มันกระพริบได้ด้วยเฮ้ย
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นตรงบังของเสือตรง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ไฟ ต้นปาล์มจุดที่สองนะฮะเป็นไฟที่รวมทุกสีไว้ด้วยกัน ป๊าด ผิดคาดเลยนะจะกำลังจะให้ เอฟ ซี ทายว่าสีอะไรนะครับ ไปไปมามานะฮะ ไม่ต้องทายแล้วนะเพราะว่ามันมีทุกสีอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ ป๊าดสวยมากเลยตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้โหมีทุกสีเลยต้นเนี้ย ตื่นเต้นอ่ะ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นต้นนี้สวยกว่าเพื่อนเลยมีทุกสี ไอ้ยะไอ้ยะ
ไฟเปลี่ยนสีได้ด้วย
อ๋อจริงเหรอ
เปลี่ยนสีดูหลอดเดียวเดี๋ยวเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ลองจ้องไปที่หลอดใดหลอดหนึ่งนะจะเห็นว่ามันมีสี ฟ้า
ทุกสี
สีเหลืองสีแดงสีเขียว
หลอดเดียวเปลี่ยนเรื่อยๆ
สีม่วงมีทุกสีอ่ะ
เออสีม่วงมีด้วยสีชมพูเอ้า สรุปแล้วไฟดวงเดียวมันกระพริบไปกระพริบมาเป็นทุกสีเลยคุณผู้ชมนะ
เปลี่ยนทุกสี
อันนี้มีต้นเดียวใช่ไหมที่เป็นแบบนี้ฮะ
ต้นเดียวต้นนี้แพงสุด
ต้นเดียว
ต้นนี้ต้นเดียวแล้วก็แพงที่นะฮะ
ต้นไอ้หลอดมันแพง
อ๋อหลอดมันจะแพงใช่ไหมฮะ อ๋ออยู่ตรงเศียรองค์ปู่พอดีด้วยนะโอ้มุมนี้สวยนะ เอฟ ซี ว้าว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 ตื่นเต้น
ใช่ไหม
ครับ
ท้ายทุ่งมีไหมปาล์มอ่ะ
ฮะ
ไม่มีหรอก
ไปตรงบ้านป้าท้ายบ้านเสือมีไหมต้นปาล์ม
ไม่มีไม่มี ไม่มีครับ มีแค่ต้นนี้ครับมีต้นนี้
ไอเราก็นึกว่าจะพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวปลูกให้
<coughs> อยากได้ไฟส่วนตัว
ตลอดชาติเลย
ต้นปาล์มแบบนี้ไปอยู่
ไปซื้ออยากได้แบบนี้ใช่ไหม
เออไปอยู่ที่บ้าน
โอ้โห
ถ้าถูกลอตเตอรี่เอาไว้นี่เลยดินี่
เออ
อะไรนะฮะ
ถ้าถูกลอตเตอรี่เอาไว้นี่เลย
อ๋อถ้าถูกลอตเตอรี่ทิ้งไว้นี่เลย
ทุกคืนเลย
อ๋อแล้วมันจะกินไฟหรือเปล่า <laughs>
ติดทุกคืนเลย
ทุกคืนเลยเนาะ
โอ้ยิ่งมองไกลๆยิ่งสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไกลสวยกว่าใกล้อีกนะเนี่ย ว้าวคุณผู้ชมโอ้โห
แล้วอันนี้สวนหย่อมสีอะไร
ต้นหย่อม เราเรา หยองไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนู้น
นะฮะตำแหน่งของไฟต้นปาล์มเจ็ดสีหลากสีเนี่ยนะครับอยู่ตรงตำแหน่งเศียรองค์ปู่พอดีนะ สวยมากนะครับ
สั่งมาโดยเฉพาะเลย
เอาไปไว้ท้ายทุ่งต้นตาลก็ได้
สวยสวย
เดี๋ยวยกไปเลยนะแบกไปเลยไป
มันมืด
เออมันมืดแล้วมันถึงโน่นน่ะ
นะ
มันไม่มืดแล้ว
ทุกวันไงอยากมีทุกวันนะ
ปิดแฟลช ปิดแฟลชก่อนเราปิดเราเปิดแฟลชมันทำให้มันจ้าเกินเดี๋ยวนะปิดแฟลชก่อน
โอเคจ้างเป็นปีแล้วกัน
สาธุหลวงปู่ขอให้แผนกทีมช่างไฟถูกลอตเตอรี่นะเขาจะได้เอาไฟทิ้งไว้ที่นี่
อืม ดูกล้องดิดูกล้องดิ
ฮะได้แต่เทไทยให้
เดี๋ยวค่อยกดไฮไลท์
ฮะกดอะไรเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มาแถวบ้าน มีเงินจ่ายค่าไฟป่ะ
<laughs> นอกจาก นะนอกจาก
กดเลยนะ
ต้องมีเงินซื้อมาติดแล้วต้องมีเงินจ่ายค่าไฟด้วยนะ
คือซื้อมาติดนี่เกิดเขาถูกรางวัล
ถ่ายเลยเหรอ
หลอดละห้าสิบบาท
ต่อหลอด
ต่อหลอด
อืม
ต้นหนึ่งสามร้อยหลอด
อ๋อ
ซื้อสั่งมาให้หลวงปู่โดยเฉพาะเลยนี่นี่มาเปิดงานแรกให้เลยนี่
อ้าวอันนี้คือเปิดงานแรกเลยเหรอ
ใช่เนี่ย
ป๊า
เพิ่งทำเสร็จ
ด
ทำเมื่อคืนนี้นี่
เออ
โอ้โห
ต่อสายเมื่อคืนนี่ใช่ไหม
เออต่อเมื่อคืนนี่
สุดยอดต้องกดไลค์
กดไลค์ เยอะๆนะคะ
number one
ก็ทำไม่ทันไงต้องมาประกอบที่นี่
เอฟ ซี
มาประกอบที่นี่เลยเมื่อคืนเนี่ยจ้า
ออกมาประกอบที่นี่เลย
อืม
ตีหนึ่งเสร็จพอดี
เสร็จตีหนึ่งเมื่อคืนนี้นะฮะสำหรับไฟต้นปาล์มหลากสีแล้วก็ใช้ที่งานองค์ปู่ที่แรกด้วยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
ป๊าด มันสวยเนาะ
อืม
ย้อนเหตุชั้นด้วยเนาะ
จึ๊ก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 
ทุกสีขึ้นทุกสีสวยสวย
จึ๊ก เอฟ ซี ต้องจ้องแค่หลอดใดหลอดหนึ่งนะจะรู้ว่าสีเขาจะนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะ
จ้องนานนะหลาย ถ้าเอาสปริงแบบที่เปิดก็จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันหลายตา
มันลายตา
อืม
อันนี้ก็สวยนะ
สวยสวยสวยเนาะ
ไปกินข้าวกันหรือยัง
ไปไปกินข้าวกัน
ไป
ป้าเด็กไปกินของกันป้าละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนหลอดกันกัน
เอาให้เสร็จคืนนี้เดี๋ยวไม่ไม่ต้อง
อ๋อเอาให้เสร็จเหรอ จะตั้ง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
จะตั้งดาวให้เสร็จก่อนค่อยไปกินข้าวเพราะว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวซื้อมาม่ามาฝากอีก
เมื่อกี้หมาข้าววิ่งแล้ว
<laughs> จริงเหรอ
หมาขโมยมาม่าไปหมดเลย
โอ้ยมันสุดยอดจริงๆไอ้พวกนี้
อะไรนะเขาบอก
ไม่ได้โอ้โหนะเพิ่งเปิดซิงนี่
เรื่องกินไว้ใจผมเขาบอกอ่ะ
นี่เพิ่งเปิดซิงห่อช่อเนี่ยเออ
<laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เขาห่อช่อมาเพิ่งจะเปิดซิง
นี่นะฮะโชว์ให้เห็นจะๆเลยนะฮะ
เออ นี่เพิ่งจะเปิดเนี่ยเขาส่งมาจากไหนเนี่ย
อ๋อ เพิ่งแกะจากห่อมาประกอบเสร็จตีหนึ่งเมื่อคืน แล้วก็นี่นะครับใช้เวลาทั้งวันเพื่อจะนะประดับไฟต้นปาล์มนะฮะ ต้นนี้นะครับเป็นที่แรกที่งานองค์ปู่โดยเฉพาะนะครับ เราจะไปไหนกัน ไปดูไฟสวยๆ อืมไม่ต้องเดินขึ้นไปบนถนนเดินข้างๆเร็ว อืม โอ้โหสวยจังเลย มันเป็นไฟอะไรเนาะ มันเป็นไฟหางนกยูงใช่ไหมลูก เออมันเป็น เหมือนปีกหรือเหมือนขนนกยูงเลยนะเนี่ย โอ้โหดอกไม้ก็บานเยอะแยะเลย อืมดอกไม้บานเยอะมากเลย โอ้มีแต่ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยทุกสีทุกสวยสวยๆทุกนั้นทั้งนั้นเลยโอ้ ว้าวว้าวว้าว ไฟก็สวยดอกไม้ก็สวย ว้าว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  เออ อันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่ โว้ ว ว้ เย้เอาถึงก่อนแล้วเหรอ <laughs> เอา มาทางนี้เอาลืยืนรอลุงตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวลุงไปถ่ายด้วย
ฝากขนมหน่อย
อ่าฝากขนมทำไมอ่ะ
ว่าขนมมันรั่ว
โอเคยืนตรงนั้นแหละ ไม่ต้องจับเหล็กนะ ไหนมินน้อยอยู่ไหนอ่ะ ลุกขึ้นดิ มองไม่เห็นนะ ลุกขึ้นก่อน ไหนอ่ะ ยกมือยกมือ มินน้อยตัวเล็กมากเพราะไฟมันใหญ่ ไหนมินน้อยอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> เอ้ยยะ เออ <laughs> เออสวยจังเลยเนาะ ไฟสวยมากเลย ว้าว
สีเขียวสีชมพู
มีสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีอะไรอีก
แล้วก็
สีเหลืองมีไหม
สีเหลืองมี
สีน้ำเงินมีคะมีไหมคะ
นี่
โอเคมีหลายสีเลย
แล้วก็มีสีเขียว
อืมแล้วก็เป็นรูปทรง ขนนกยูงอ่าแล้วมีน้อยหายไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ไง
มีน้อยดูหน้าลุงมันเป็นเส้นๆเห็นไหมเนี่ยมันมีไฟด้วยนี่เห็นไหมมาดูมาดูมาดูตรงคอนเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม
ไหนอะ
นี่ไงมันมีเส้นๆอยู่ด้วยเนี่ยเนี่ย
ไหน
นี่ไงเนี่ยเนี่ย
ฮะ
เออแปลกดีเนาะ <laughs>
นี่มันมีเส้นๆนะ
เออ